สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องกฎคูลอมบ์นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะกฎคูลอมบ์เนี่ยก็ มันเป็นเรื่องราวเล็กๆในบทของไฟฟ้าสถิต ซึ่งในชุดนี้ผมจะให้ดู กฎคูลอมบ์ สัก หกเจ็ด คลิป ก็คือดูในเรื่องของโจทย์ในลักษณะต่างๆของกฎคูลอมบ์เนาะแล้วถ้ามีเวลาจะ เลคเชอร์ ขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะในบทนี้แบบเลคเชอร์สรุป ละเอียดสรุปแต่ละเอียด <laughs> ก็วันนี้มาดูกฎคูลอมบ์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าแรงระหว่างประจุไฟฟ้าสองจุดประจุจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับขนาดของประจุไฟฟ้าทั้งสองและเป็นสัดส่วนผกผันกับกำลังสองของระยะห่างระหว่างประจุ ทั้งสองนั้น ก็คือแปลว่ามันว่าได้เรื่องของการมีประจุ แค่สองตัวเนาะห่างกันเป็น R แล้วกันตัวหนึ่งเป็น คิว หนึ่ง ตัวหนึ่งเป็น คิว สอง โดยเขาบอกว่าเจ้าแรงตัวเนี้ย แรงคูลอมบ์เนี่ย กฎคูลอมบ์อันนี้ก็เรียกว่าแรงคูลอมบ์เลยก็ได้เนาะเป็นสัดส่วนโดยตรง ก็อันนี้ยังไม่เป็นสูตรเนาะเป็นสัดส่วนโดยตรงก็คือแปรผันตรงกับ ขนาดประจุไฟฟ้าทั้งสองนั้น ก็คือ คิว หนึ่ง คูณ คิว สอง อย่างนี้เนาะ และอีกคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าและเป็นสัดส่วนผกผันกับกำลังสองระหะ ของระยะห่างระหว่างประจุทั้งสองนั้นเป็นสัดส่วนผกผัน ก็คือ F ตัวเดียวกันนี่แหละมันยังเป็นสัดส่วนผกผันของระยะห่างระหว่างประจุกำลังสองก็คือ R กำลังสอง เพราะฉะนั้นจากสองอันนี้เอามารวบเข้าด้วยกันก็กลายเป็นแปลว่าแรงตัวนี้มันแปรผันกับขนาดประจุ สองตัว และแปรผกผันกับ R กำลังสองซึ่งเราเขียนแบบนี้ได้เนาะ อันนี้ข้างบนก็ลบไป ในทางคณิตศาสตร์มันยังเอาไปใช้งานคำนวณไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นเครื่องหมายแปรผันวันนั้นต้องเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมาย เท่ากับ ก็เปลี่ยนเลยก็เป็น F เท่ากับ ถ้า เมื่อใดก็ตามที่เปลี่ยนจากเครื่องหมายตัวนี้ให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยจะต้องมีค่าคงที่ตัวหนึ่งมาคูณเป็น A B C D E F G ได้หมดแต่ในคูลอมเนี่ยเขา คิดมาให้แล้วให้เป็นคำว่า K แล้วกัน แล้วก็ คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสองนั่นเอง โดย Q นี่คือค่าประจุไฟฟ้า คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยคือประจุไฟฟ้า หน่วยของมันก็คือคูลอมตัว C อันนี้คือหน่วย ส่วน R ก็คือระยะห่าง ระยะห่างสองประจุ ระยะห่างสองประจุเท่านั้นเนาะ หน่วยเป็นเมตร ส่วน K เนี่ยเป็นค่าคงที่ของคูลอมป์เนี่ย ค่านิตคูลอมป์ มีค่าเท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้า หน่วยก็เป็นนิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมป์กำลังสอง อันนี้คือหน่วยของ K เนาะ โดยแรงตัวเนี้ย อันนี้คือคำนวณออกมาจะได้ขนาด แต่ถ้าเราอยากรู้เวกเตอร์ แรงตัวนี้จะมีทิศยังไงขึ้นอยู่กับลักษณะประจุ ถ้าประจุสองตัวนี้เป็นประจุที่ต่างชนิดกัน เช่นบวกกับลบ สมมุติตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ จะทำให้เกิดแรงดึงดูดเข้าหากันนั่นเอง แรงดูดเข้าหากันก็อย่างนี้ เขาเรียกว่าแรงดูดเข้าหากัน อันนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง อันนี้เป็น เอฟ สอง อย่างนี้เนาะ ซึ่งแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จะมีค่าเท่ากันเสมอ ดังนั้นเราจึงเรียกแรงที่เกิดจากคูลอมป์เนี่ย แรงระหว่างประจุไฟฟ้าเนี่ย แรงสองระหว่างคู่เนี้ย เรียกว่าแรงปฏิกิริยา แรงคู่ปฏิกิริยากันนั่นเองนะครับ ในกฎข้อสามของนิวตัน โอ้โยงกันไปทั่วเลยเนาะ <laughs> ก็ฟังๆไว้แล้วกันเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นประจุเหมือนกันบวกกับบวกแล้วกัน แรงก็จะทำการผลักกันนั่นเอง แรง เอฟ สอง ก็จะดีดออกไปข้างนอก แรง เอฟ หนึ่ง ก็จะดีดไปข้างนอกอย่างนี้เนาะ ถ้าหากประจุเหมือนกัน ต่อให้เป็นลบกับลบ มันก็จะผลักกันอยู่ดี ลบกับลบ มันก็จะผลักออกไปข้างนอก อันนี้ เอฟ สอง อันนี้ก็ผลักไปข้างนอกก็เป็น เอฟ สอง เพราะนั้นประจุเหมือนกันก็คือดีดออกด้านนอกแค่นั้นเอง อันนี้คือเรื่องเวกเตอร์เนาะ แต่ขนาดคิดออกมาก็จะได้เท่ากันทั้งประจุทั้งแรงที่กระทำบนประจุที่หนึ่งและแรงที่กระทำบนประจุที่สองจะมีขนาดเท่ากัน เพราะเป็นเป็นแรงคู่ปฏิกิริยากันนั่นเอง ลองมาดูโจทย์นะครับ เกริ่นมาซะนาน โจทย์เขาบอกว่า ประจุ A หกจุดศูนย์ ไมโครคูลอมป์อยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ ประจุ B ลบสี่ ไมโครคูลอมป์อยู่ห่างจากประจุ A ไปทางขวา สอง เมตร จงหาแรงที่กระทำบนประจุ A และแรงที่กระทำบนประจุ B ก็วาดรูปก่อน ก็คือเขาบอกว่ามันมีพิกัด โดยเขาให้ประจุ A เนี่ยอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ ก็อันนี้แล้วกันเนาะ ประจุ A มีค่า หก ไมโครคูลอมป์ และประจุ B เขาบอกว่าประจุ B อยู่ไปทางขวา สอง เมตร จากคำพูดในโจทย์เนาะ ไปทางขวา สอง เมตร ค่านี้ เพราะนั้นก็อยู่ที่ สอง เมตร สมมติตรงนี้แล้วกันนะ สอง เมตร B ลบสี่ไมโครคูลอมอืมลืมบอกว่าเครื่องหมายลบเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ ในกฎคูลอมเนี่ยเราเอาแค่ขนาดทุกอย่างนี่คือเราพูดถึงขนาดอย่างเดียวเพราะว่าแรงออกมาก็ได้เป็นขนาดเนาะ ส่วนทิศทางไปดูในรูปเพราะฉะนั้นถ้าพูดแค่ขนาดแปลว่าค่าที่มาใส่ก็คือค่าบวกเท่านั้นนะในปริมาณฟิสิกส์ ไม่ว่าบทไหนก็ตามถ้าเขาพูดว่า แค่ขนาดไม่ได้หาทิศทาง ก็ไม่ต้องเอาเอาเครื่องหมายเข้ามาด้วยอันนี้ก็คือ มันใช้แค่ขนาดเนาะในกฎคูลอมมีคำพูดนี้เนาะกับขนาด ขนาดขนาดเพราะนั้นขนาดก็เลยไม่เอาเครื่องหมายลบมาใช้ในการคำนวณเนาะ เวลาใส่สูตรก็เลยใส่แค่บวกสี่ไปเลย เดี๋ยวก็ลองลองดูเนาะเวลาใส่ เพราะฉะนั้น ระยะห่างตรงนี้ เท่ากับ สองเมตรนะครับ โอเคเนาะ โจทย์ต้องการอะไร <laughs> โจทย์อยากรู้ว่าแรงที่กระทำบนประจุ A และแรงที่กระทำบนประจุ B แรงที่กระทำบน A และแรงที่กระทำบน B แรงที่กระทำบน A จะเห็นว่าประจุเป็นชนิดเดียวกันหรือคนละชนิดครับ มันคนละชนิดกันเนาะ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบนั่นเอง นั้นมันจะดูดเข้าหากัน ก็เลยได้ ตัวนี้ เอฟ เอ ดูดเข้าไปหา เอฟ บี เอฟ บี ก็โดนดูดเข้าไปหา เอฟ เอ เอ้ย เข้าไปหาประจุ A <laughs> อ่า เพราะนั้นเรารู้แล้วว่า เอฟ เอ มีค่าเท่ากับ เอฟ บี เนาะ ในเรื่องของขนาด ถ้าใส่หัวมันก็เป็นเวกเตอร์เนาะ มีค่าเท่ากัน ซึ่งขนาดตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับกฎคูลอมป์ก็คือ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง แทนค่าเลยครับ K ก็คือ เก้า คูณ สิบ กำลังเก้า Q มีค่าเท่าไหร่ครับ คิว หนึ่ง ก็คือ คิว เอ นะครับ หนึ่ง ก็ให้เป็น Q อันนี้เป็นประจุที่หนึ่ง ประจุที่สอง เพราะนั้นก็ คิว หนึ่ง ก็คือ หก ไมโครคูลอม ก็คูณ สิบ กำลังลบหก เนาะ ไมโคร เพราะคูลอมอย่างที่เขียนไว้ก็คือคูลอมหน่วย เอ้ย ไม่ใช่คูลอม Q เนี่ยมีหน่วยเป็นคูลอม แต่นี่มันให้ไมโครแถมมาให้ เพราะนั้นก็เปลี่ยน คำอุปสรรคไมโครไปให้เป็นตัวเลขก็เป็น สิบ กำลังลบหก ส่วน B ก็ขนาดของเขามาอย่างเดียว ลบสี่ ไมโครคูลอม ก็เลยเอามาแค่ สี่ คูณ สิบ กำลังลบหก คูลอมเนาะ ชึบ อืม ส่วนด้วย R กำลังสอง ก็ สอง กำลังสอง โอเค คิดเลข <laughs> เอ่อ ข้างบนได้เท่าไหร่เดี๋ยว หกคูณเก้าได้ หกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่เนาะ ก็ได้ห้าสิบสี่ คูณ คูณสี่ตัวนี้แล้วกัน แล้วคูณเลยอีก สิบกำลังเก้าคูณสิบกำลังลบหกคูณสิบกำลังลบหก สองตัวนี้ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ สิบกำลังลบหกคูณสิบกำลังลบหกก็ได้สิบกำลังลบสิบสองเนาะ แล้วเจอกับสิบกำลังเก้าก็เลยเหลือสิบกำลังลบสาม ส่วนด้วย สองกำลังสองก็ได้สี่เนาะ แล้วก็ตัด สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นเลยได้ ห้าสิบสี่คูณสิบกำลังลบสาม กำลังลบสาม คูลอม หรือจะตอบเท่ๆก็เป็นห้าสิบสี่ มิลลิคูลอมอย่างนี้เนาะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะ แต่จริงๆไม่ต้องไปไม่ต้องไปฝืนทำทำ ต่ออย่างนั้นก็ได้ แค่นี้จบได้เลย เอ้ย ไม่ใช่หน่วยคูลอมด้วย โอ้ ผิดหลายขั้นเลย ขออภัย ขออภัย แรงมีหน่วยเป็นอะไรครับ นิวตัน <laughs> โอเคเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าหากว่าเราไม่ชัวร์ว่ามันใช่นิวตันไหม ลองเอาหน่วยพวกนี้มาคิดดูนะครับ หน่วยก็คือตัวแรก อันนี้เสร็จแล้วนะ เสริมสักนิดนึง หน่วยของ K ก็คือ นิวตัน เมตรกำลังสองต่อคูลอมกำลังสองเนาะ คูณกับ คิว หนึ่ง หน่วยก็เป็นคูลอม คิว สอง หน่วยก็เป็นคูลอม ส่วนด้วย R กำลังสอง หน่วยก็เป็นเมตร ยกกำลังสอง อันนี้ก็ตัด ตัด ตัด เพราะนั้นข้างบนก็เลยเหลือ นิวตันเมตรกำลังสอง ส่วนเมตรกำลังสอง แล้วตัดตัด ก็เลยเหลือเท่ากับหน่วยนิวตันนั่นเอง อันนี้วิธีเช็คหน่วยนะครับ ก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ